สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะติดตามความเคลื่อนไหวต่างประเทศกันในช่วงนี้เริ่มต้นกันที่ประเด็นร้อนเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในซูดานนะคะภายหลังจากที่ทางกองทัพได้ยึดอำนาจประธานาธิบดีอัลบาเชียได้สำเร็จแล้วนะคะซึ่งก็มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านของคณะมนตรีด้านการถ่ายโอนอำนาจของกองทัพซูดานที่เริ่มต้นในการจับกุมบรรดาบุคคลสำคัญในรัฐบาลชุดก่อนแล้วแล้วก็มีการเรียกร้องให้ทางด้านของฝ่ายค้านเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ขึ้นมานะคะส่วนประชาชนค่ะยังคงปักหลักชุมนุมประท้วงเรียกร้องให้มีการดำเนินคดีกับบรรดาผู้นำในรัฐบาลชุดก่อนด้วยติดตามกันได้ในช่วงแรกนี้ Hot Today ค่ะ พลตรีชามส์แอดดินชานโตโฆษกคณะมนตรีด้านการถ่ายโอนอำนาจของกองทัพซูดานระบุว่าได้มีการจับกุมบุคคลสำคัญในรัฐบาลชุดก่อนพร้อมกับเรียกร้องให้ฝ่ายค้านเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ซึ่งทางคณะมนตรีด้านการถ่ายโอนอำนาจจะดำเนินการตามที่รัฐบาลพลเรือนที่มาจากพรรคฝ่ายค้านให้ความเห็นชอบโดยคณะมนตรีชุดนี้ให้คำมั่นว่าจะส่งมอบอำนาจให้กับรัฐบาลพลเรือนภายในเวลาสองปีพลตรีชานโต้ยังให้คำมั่นว่าจะไม่ขับไล่ผู้ประท้วงโดยใช้กำลังแต่เรียกร้องให้ผู้ประท้วงอย่าปิดกั้นถนนโดยไม่ได้รับอนุญาตและให้ประชาชนกลับมาใช้ชีวิตตามปกติอีกครั้งพร้อมระบุจะไม่อดทนต่อการใช้อาวุธโดยคณะมนตรีชุดนี้ยังประกาศจะดำเนินการในด้านต่างๆซึ่งรวมไปถึงการจับกุมผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการคอร์รัปชันการตั้งผู้นำใหม่ให้กับกองทัพตำรวจหน่วยข่าวกรองแห่งชาติและหน่วยงานด้านความมั่นคงพร้อมกันนี้ยังประกาศว่าจะต่อสู้กับการคอร์รัปชันรวมถึงการสอบสวนอดีตพรรครัฐบาล และนอกจากนั้นยังจะยกเลิกการจำกัดการทำงานของสื่อและการตรวจสอบต่างๆตลอดจนจะปล่อยตัวตำรวจและเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงที่ให้การสนับสนุนผู้ประท้วงแล้วก็จะทบทวนภารกิจทางด้านการทูตและการปลดเอกอัครราชทูตซูดานประจำสหรัฐและสวิตเซอร์แลนด์ด้วยก่อนหน้านี้พลโทอับเดลฟาตาอับเดลรามานประธานคณะมนตรีชุดนี้ได้แถลงปล่อยตัวนักโทษการเมืองแล้วก็กลุ่มผู้ชุมนุมซึ่งถูกจับกุมในช่วงสถานการณ์ฉุกเฉินรวมไปถึงยังประกาศปรับโครงสร้างสถาบันฝ่ายบริหารและนิติบัญญัติทั้งหมดภายในกรอบของรัฐธรรมนูญและให้คำมั่นว่าจะขุดรากถอนโคนการคอร์รัปชันซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการบริหารบ้านเมืองมาเป็นเวลานานด้านผู้ประท้วงหลายพันคนยังคงปักหลักชุมนุมกันที่หน้ากระทรวงกลาโหมเพื่อเรียกร้องอิสรภาพและความยุติธรรมโดยระบุว่าบรรดาผู้นำของรัฐบาลชุดก่อนจะต้องถูกพิจารณาคดีและขอให้ยกเลิกหน่วยงานที่รับผิดชอบด้านความมั่นคงที่อดีตประธานาธิบดีโอมาอัลบาเชียตั้งขึ้นด้วยค่ะ ส่วนความเคลื่อนไหวของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์หลังจากที่ทวีตข้อความกล่าวหาโจมตีทางด้านของสมาชิกสภาคองเกรสที่มีเชื้อสายมุสลิมนะคะทางฝั่งของทำเนียบขาวสหรัฐก็ระบุค่ะว่าทรัมป์นั้นไม่ได้มีการยั่วยุให้เกิดความรุนแรงหรือว่าความหวาดกลัวศาสนาอิสลามนะคะแต่ทางประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐโจมตีทรัมป์แล้วก็สั่งให้เพิ่มรักษาความปลอดภัยให้แก่สสคนดังกล่าวด้วยหลังจากที่ถูกขู่ฆ่าเพิ่มขึ้นติดตามได้ใน Trump Today ค่ะ นางซาร่าฮักคาบีแซนเดอร์สโฆษกทำเนียบขาวสหรัฐระบุว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีและไม่ได้ยั่วยุให้มีการใช้ความรุนแรงกับผู้หนึ่งผู้ใดรวมถึงให้เกิดความหวาดกลัวศาสนาอิสลามหลังทวีตข้อความโจมตีนางสาวอิลฮานโอมาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคเดโมแครตและการแสดงความคิดเห็นของเธอเกี่ยวกับเหตุโจมตีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยนางแซนเดอร์สยังบอกด้วยว่านายทรัมป์เรียกร้องมาหลายครั้งแล้วให้นางสาวโอมาเลิกแสดงความคิดเห็นต่อต้านชาวยิวซึ่งเธอกล่าวหาบรรดาสมาชิกพรรคเดโมแครตที่ไม่สนใจเรื่องนี้และไม่ดำเนินการกับนางสาวโอมาที่แสดงความคิดเห็นต่อต้านชาวยิวด้วยด้านนางแนนซี่เปโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐโจมตีนายทรัมป์ที่ใช้คลิปวิดีโอเหตุการณ์วันที่ สิบเอ็ด กันยายนและทวีตข้อความโจมตีนางสาวโอมาว่าไม่ไยดีต่อเหตุการณ์ดังกล่าวโดยนางเปโลซีบอกว่าความทรงจำเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวถือเป็นสิ่งที่ล่วงเกินไม่ได้และการหารือกันในเรื่องนี้จะต้องกระทำด้วยความเคารพซึ่งนายทรัมป์ไม่ควรใช้ภาพที่เจ็บปวดของเหตุการณ์นี้มาโจมตีกันทางการเมืองและขอให้นายทรัมป์นำคลิปวิดีโอดังกล่าวออกไปรวมถึงให้เลิกพฤติกรรมดังกล่าว นางเปโลซียังขอให้ตำรวจรัฐสภาให้ความคุ้มครองมากขึ้นแก่นางสาวโอมารวมถึงครอบครัวและเจ้าหน้าที่ที่ทำงานให้กับเธอโดยบอกว่าคำพูดของนายทรัมป์มีน้ำหนักมากและคำพูดที่เกลียดชังและกระตุ้นอารมณ์ของเขาทำให้เกิดอันตรายอย่างแท้จริงซึ่งเธอขอให้เจ้าหน้าที่ ติดตามและประเมินภัยคุกคามที่มีต่อนางสาวโอมาด้วยขณะที่
Because here's the truth. Here's the truth.
นางสาวโอมาบอกว่าเธอได้รับคำขู่ฆ่าเพิ่ม
Far too long, we have lived with the discomfort of being a second
มากขึ้น หลังการทวีตของนายทรัมป์โดยกล่าวหานายทรัมป์ว่าปลุกระดมพวกหัวรุนแรงขวาจัดและขอให้หยุดการกระทำดังกล่าวพร้อมระบุว่าอาชญากรรมจากความรุนแรงและการกระทำจากความเกลียดชังอื่นๆของ พวกหัวรุนแรงขวาจัดและ
CAIR was founded after nine eleven
พวกชาตินิยมผิวขาวกำลังเพิ่มมากขึ้นในสหรัฐและทั่วโลกซึ่งทุกฝ่าย
because they recognized that some people did something
ไม่ควรเพิกเฉย กับการที่คนเหล่านี้ได้รับการส่ง
and that all of us were starting to lose
เสริมจากผู้ปกครองสูงสุด ใน ประเทศ
access to our civil liberties.
ติดตามดูข่าวอื่นๆที่เกิดขึ้นในรอบวันในช่วงของ Top ไฟว์ ห้าอันดับข่าวเด่นในรอบวันกันนะคะ อันดับที่ ห้า ไปดูพายุฝุ่นที่พัดกระหน่ำเมืองท่าการาจีของปากีสถานส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิต สาม ราย บาดเจ็บไปหลายสิบคนค่ะ สื่อท้องถิ่นในปากีสถานรายงานว่าเกิดพายุฝุ่นเคลื่อนตัวผ่านเมืองท่าการาจีตั้งแต่ช่วงกลางดึกเมื่อวานจนถึงวันนี้ส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย สาม ราย บาดเจ็บ ยี่สิบ ราย โดยคลิปวิดีโอที่สื่อนำมาเปิดเผยเป็นภาพกระแสลมพัดฝุ่นทรายในชั้นบรรยากาศแล้วก็มองเห็นได้ตามถนนหลายสาย ขณะที่ผู้ใช้เครือข่ายโซเชียลมีเดียในเมืองการาจียังโพสต์คลิปวิดีโอที่ต้นไม้แล้วก็เสาต่างๆหักโค่นกีดขวางเส้นทางหลังพายุฝุ่นพัดผ่านด้านนายซาดาซาฟาราสผู้อำนวยการสำนักงานอุตุนิยมวิทยาปากีสถานเปิดเผยว่าพายุฝุ่นที่เคลื่อนตัวผ่านเมืองการาจีมีความรุนแรงกว่าที่คาดไว้ด้วยความเร็วลม หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้ระดับการมองเห็นลดลงเหลือเพียง ห้าร้อย เมตร นอกจากนี้สื่อท้องถิ่นก็ยังรายงานด้วยว่าสนามบินนานาชาติจินนายกเลิกเที่ยวบินบางเที่ยวเนื่องจากพายุฝุ่น อันดับที่ สี่ ดูคะแนนนิยมในตัวนายกรัฐมนตรีจาซินดาอาร์เดนของนิวซีแลนด์ที่พุ่งขึ้นสูงสุดนับตั้งแต่ที่เข้ารับตำแหน่งนะคะหลังจากที่เธอทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมในการรับมือกับเหตุกราดยิงมัสยิดสองแห่งในเมืองไครสต์เชิร์ชเมื่อเดือนที่แล้วที่ส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิต ห้าสิบ คนค่ะ
Ayes have it.
คะแนนนิยมในตัวนายกรัฐมนตรีอาร์เด
Bill is sent down for two readings.
Most importantly, we are here
นผู้นำ นิวซีแลนด์เพิ่มขึ้นสูงสุดนับตั้งแต่ที่เข้า รับตำแหน่งเมื่อ
because of the victims and families.
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
And I have to reflect, Mister Speaker, that when I visited the hospitals and the victims,
เช่นเดียวกับ พรรคแรงงาน ของเธอซึ่งเป็นพรรคแกนนำรัฐบาลก็ได้คะแนนนิยมเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ร้อยละสี่สิบแปดเป็นผลสำรวจครั้งแรกนับตั้งแต่ที่เกิดเหตุมือปืนที่มีแนวคิดนิยมผิวขาวเป็นใหญ่กราดยิงผู้คนภายในมัสยิดสองแห่งในเมืองไครสต์เชิร์ชเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมทำให้มีผู้เสียชีวิต ห้าสิบ คนแต่นางอาร์เดนสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้เป็นอย่างดีโดยประกาศอย่างชัดเจนว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นการก่อการร้ายและให้คำมั่นว่าประชาชนชาวนิวซีแลนด์จะยังปลอดภัยจากภัยคุกคามด้านการก่อการร้ายรวมทั้งประกาศว่ารัฐบาลจะเร่งออกกฎหมายควบคุมอาวุธปืนให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้นขณะที่ภาพของเธอขณะที่สวมผ้าคลุมศีรษะปลอบโยนชาวมุสลิมที่โศกเศร้าเสียใจกับเหตุการณ์ดังกล่าวยังทำให้เธอได้รับเสียงชื่นชมจากชาวมุสลิมทั่วโลกรวมถึงบรรดาผู้นำและผู้คนจากประเทศต่างๆว่าทำหน้าที่ผู้นำประเทศได้เป็นอย่างดี อันดับที่สามประธานาธิบดีมุนแจอินของเกาหลีใต้ประกาศนะคะว่าจะผลักดันให้มีการประชุมสุดยอดอีกครั้งกับผู้นำของเกาหลีเหนือแม้ว่าประเด็นนิวเคลียร์นั้นยังคงประสบภาวะชะงักงันก็ตามค่ะ นายมุนแจอินประธานาธิบดีเกาหลีใต้เปิดเผยว่าเขาจะเดินหน้าผลักดันอย่างจริงจังเพื่อประชุมสุดยอดอีกรอบ
이제 남북 정상회 담을 본 격적으로
กับนายคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือและเมื่อใดที่เกาหลีเหนือพร้อมเขาก็เต็มใจที่จะพบปะกับนายคิมโดยที่ไม่คำนึงถึงสถานที่ประชุมมุนยังแสดงความยินดีที่ผู้นำเกาหลีเหนือยึดมั่นต่อการสร้างเขตปลอดนิวเคลียร์บนคาบสมุทรเกาหลีอย่างแน่วแน่
추 진할 김정은 위원 장 의 영향 있는 의 지를
แล้วก็เต็มใจที่จะพบปะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อีกรอบแต่มุนไม่ได้ตอบโต้เสียงวิจารณ์ของคิมที่บอกว่าเกาหลีใต้อ่อนข้อให้แก่นโยบายปรปักษ์และความโอหังของสหรัฐมากเกินไปอีกทั้งกองทัพเกาหลีใต้ยังคงดื้อดึงไปร่วมซ้อมรบกับสหรัฐด้วยมุนและคิมพบปะกันมาแล้วสามครั้งเมื่อปีที่ผ่านมาขณะที่รัฐบาลเกาหลีใต้ต้องการจัดประชุมสุดยอดครั้งที่สี่ซึ่งมีความเป็นไปได้ที่จะให้มีการจัดประชุมสุดยอดรอบใหม่ในวันที่
높 이 평가하고
ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้เนื่องจากเป็นวันครบรอบที่มุนและคิมพบปะกันครั้งประวัติศาสตร์ อันดับที่สองค่ะเป็นเรื่องของนายจูเลียน อาซานจ์ผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ WikiLeaks นะคะที่ขอให้ทางการรับประกันว่าเขาจะไม่ถูกส่งตัวไปขึ้นศาลที่สหรัฐส่วนทางประธานาธิบดีเอกวาดอร์อ้างนะคะว่านายอาซานจ์ใช้สถานทูตเอกวาดอร์ตั้งเป็นศูนย์จารกรรมค่ะ
If Sweden makes an extradition request,
เจนนิเฟอร์ โรบินสัน ทนายความของนายจูเลียน อาซานจ์ผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ WikiLeaks เว็บไซต์จอมแฉได้ให้สัมภาษณ์สถานีโทรทัศน์
and we will certainly
Sky News เมื่อวานนี้ว่าลูกความของเขาจะต้องขอการรับรองยืนยันจากทางการให้ได้ว่าการส่งตัวเขาไปยังสวีเดนเพื่อสอบปากคำในคดีล่วงละเมิดทางเพศนั้นจะไม่นำไปสู่การถูกส่งตัวต่อไปยังสหรัฐซึ่งทีมทนายความเกรงว่าชีวิตของนายอาซานจ์จะตกอยู่ในอันตราย ด้านประธานาธิบดีเลนินโมเรโนของเอกวาดอร์ให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับหนังสือพิมพ์ The Guardian ว่าผู้ก่อตั้ง WikiLeaks ยังใช้สถานทูตเอกวาดอร์เป็นศูนย์จารกรรมกิจการภายในของชาติอื่นๆสำหรับนายอาซานจ์ถูกตำรวจอังกฤษจับขณะลี้ภัยอยู่ในสถานทูตเอกวาดอร์ในกรุงลอนดอนมานานเจ็ดปีเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกส่งตัวไปสอบปากคำที่สวีเดนและการถูกส่งไปสหรัฐซึ่งตั้งข้อหานายอาซานจ์ว่าคบคิดกับเชลซีแมนนิงอดีตนักวิเคราะห์ข่าวกรองของกองทัพสหรัฐในการเจาะข้อมูลความลับในคอมพิวเตอร์ของรัฐบาลสหรัฐ
U
อันดับที่หนึ่งในวันนี้ไมค์ปอมเปโอรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐได้กล่าวระหว่างการเยือนโคลอมเบียนะคะว่าอยากที่จะให้ประธานาธิบดีเวเนซุเอลาลาออกเพื่อเห็นแก่ความสงบสุขของประเทศค่ะ ไมค์ปอมเปโอรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเยือนเมืองกูกูตาซึ่งมีพรมแดนติดกับเวเนซุเอลาระหว่างการเยือนโคลอมเบียเมื่อวานนี้โดยประธานาธิบดีอีบันดูเกได้นำนายปอมเปโอไปยังศูนย์พักพิงผู้อพยพเพื่อเยี่ยมชาวเวเนซุเอลาที่อพยพหนีความอดอยากและเหตุรุนแรงในประเทศจากนั้นก็เดินทางไปยังสะพานนานาชาติซีมอนโบลิบาซึ่งเป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างโคลอมเบียกับเวเนซุเอลาแล้วก็เยี่ยมโรงเก็บสิ่งของบรรเทาทุกข์จากสหรัฐที่รอส่งเข้าไปยังเวเนซุเอลานายปอมเปโอประกาศนะคะว่ารัฐบาลสหรัฐจะใช้เครื่องมือทางเศรษฐกิจและการเมืองที่มีอยู่ทั้งหมดเช่นการคว่ำบาตรเศรษฐกิจการเพิกถอนวีซ่าเพื่อกดดันให้ประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรยอมรับผิดชอบว่าเป็นผู้ที่ทำให้เกิดวิกฤตการณ์ที่เลวร้ายในประเทศแล้วก็ยังเร่งให้มาดูโรลาออกจากตำแหน่งซึ่งจะทำให้เวเนซุเอลากลับคืนสู่ภาวะปกติ โคลัมเบียถือว่าเป็นชาติที่สี่และชาติสุดท้ายในการตระเวนเยือนชาติแถบละตินอเมริกาของนายปอมเปโอหลังจากการไปเยือนชิลีปารากวัยและเปรูเพื่อระดมความช่วยเหลือความร่วมมือในการโค่นล้มรัฐบาลสังคมนิยมของเวเนซุเอลาค่ะ พักกันครู่เดียวนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามดูบรรยากาศบ้านเราเนี่ยมีสงกรานต์ชาวไทยสิบสองปันนาเขามีพิธีเป็นเทศกาลปล่อยโคมประจำปีด้วยสักครู่กลับมาชมภาพบรรยากาศกันค่ะ